เกาเหลาแอลไข่สองใบโอเคจัดไปใช่ไหมใช่ครับโอเคครับเร่เลือดเราเอาออกเราไม่เติมตอนนี้ค่ะกับบ้านทันี่ร้านจ้าไข่สองใบครับตอนนี้ตอนนี้เจ็ดสิบสาม เอาเลยลงไข่สองจะไปตักน้ำซะละก็ไทยนี่มาแล้วใช่ไหมมาแล้วใช่ปะแกปะใช่ครับมาเลยมาไปเลยโอเคเปิดได้ครับหนังเยอะพิเศษหนก่อนนังเยอะพิเศษเหรอจะไปดิ เออพี่จัดเองกันนล้นะใส่น,สนี้มันหนังแปดสิบนะดเหนังแปดสิบ